เอาแล้วครับก็กลับมาอยู่กันในเกมแดน The Man เหมือนเดิมนะครับ คือตอนนี้เป็น EP ที่2นะครับ คือผมจะปิดเสียง นั้นนะครับ เพราะว่า EP แรกนี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงผมสักเท่าไหร่นะครับ มาครับ โอ้โห พวกนี้นี่มัน ป่าเถื่อนกันจริง เฮ้ยอะไรฮะไอ้นี่ มา นี่ ตายหมดครับ ก็คือตัวนี้ก็เป็นตัวผมเองนะครับ มา ตายนะครับ ไอ้ อะไร เอ้ยโอ้โหมันยิงลูกซองเหรอ อะไรดีไง มาครับ โอ้โหพวกนินจาแดงเฮ้ยอะไร เฮ้ย มาโคตรเยอะเลย มาโคตรเยอะ มาครับโอ้โหไอ้นั่นปิวครับเฮ้ยโอ้โห ลืมไปมันมีลูกซอง เอาเด้ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ อ่ะเท่ มาครับ จะเอ้ยขึ้นไม่ทันครับโอเคครับลงมาฮึบมาครับจากนั้นก็ขึ้นไปได้แล้วครับ โอ้ ฮึบมาครับ เอา โอเคครับ ฮึบ ฮึบโอเคเฮ้ย เจ้า checkpoint ครับ โอเคครับ เฮ้ย นี่โอ้ย เดี๋ยวก่อน คือมันมีความลับอย่างนะครับ เดี๋ยว ต่อยไม่ทันครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวโอ้ย เข้าไม่ทันตลอดเลยครับ โอเค นี่โอ้ย โอเคครับมา เดี๋ยวค่อย มาทำ EP หน้านะครับเดี๋ยวก่อน โอเคครับเฮ้ย เกือบตกครับตะกี้ โอเคครับเฮ้ย อะไรฮะ อะไรนี่ไง โอเคครับ โอเค โอเค แอปเปิลครับ มาครับอะไรเอือ โอเคครับ ตอนนี้เลือดผมเฮ้ย ไม่ใช่ครับเงินผมมี300ครับ มาโอ้โหโดนหนึ่งดอกครับ เอาจะโอ เคครับเก็บเหรียญเฮ้ย ไอ้นั่นยังเหลือหนึ่งตัวโอ้โหแล้วเราครับตาย โอเคครับ ลงมาครับ เฮ้ยโอ้โห ไม่เอ้ยโอ้โห โอ้มันมาเยอะครับมันมาเยอะครับ โอ้ ไอ้พวกนี้คือมันชอบเล่นลุมครับ และคือบอกเลยครับว่าอากาศเมืองไทยนี่บอกแล้วว่ามันโคตรร้อนเลยครับ คืออากาศเมืองไทยนี่บอกเลยว่าร้อนจัดครับ โอ้โห แม่เราโอ้ย นี่ไง เอาแบบนี้ใช่ไหม เอาแบบนี้ ไปอยู่ใกล้ๆน้ำก็ไปลงน้ำเถอะเฮ้ยโอ้โห ตี <laughs> ตาย โอเคครับเฮ้ย checkpoint อีกแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ เก็บเหรียญไปเรื่อยๆครับเก็บเหรียญไปเรื่อยๆ จะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้ ตกน้ำครับ คือเราโดนน้ำไม่ได้ครับ โอเคครับ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่นะ เอาเพื่อนนายไปกลับไปโอ้ยอุ้ย เกือบโดนยิงครับเกือบโดนยิงครับ โอ้ยโอ้โหเกือบ อะไร รับกระสุนรับกระสุน โอเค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 เอ้ยต่อยผิดฝั่ง เอ้ย โอเคโอเค เฮ้ยอุ้ย อุ้ยเหมือนตะกี้ผมรับได้ เฮ้ย มันชอบ หลบอ่ะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยอู้หู ไปเลย เอาล้อเลียนอีก โอ้ย ไม่ต้องอยู่แล้ว อุ้ย ผมจะปวดหัวกับไอหัวทองนี่แหละ เอา นี่ไง โอ้ย โอ้ย ไอ อะไรเรียบร้อยตาย นี่ ไอ้นี่อะไร โอ้โห โอเคครับ โอเคนี่โหอะไร <coughs> นี่ไงตาย นี่ ตะกี้มีกระตุกครับ เฮ้ยไอ้นี่โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวกดโอ้โหมันค้างอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ยไม่ยังไง อะไร <laughs> ตาย เฮ้ยจะอุ้ย เอาไว้ดิใช่ไหมได้นั่นไงตาย โอ้ โอ๊ย อันนี้ก็คือมีเงินเยอะครับ แถวนี้ก็คือเงินบานเลย โอเคครับ โห ตรงนั้นน่าจะไปไม่ถึงนะครับ โห โอเคครับอึ๊บ โอเคครับ ลงมันมาครับโอ้เลือดผมเหลือกระตุยเดียวไอ้ เร็วๆออก ไม่ถึงครับ โอ้โห เอาโห ช้าเหลือเกินโอ้ย ตี ลงไปเลย เรียบร้อยครับ นี่ครับอุ้ย เหรียญ5ครับ อุ้ยโอ้โห โอ้โหไอ้นี่ไอหน่วยซุ่มโจมตี โอเครอมัน ไอ้นี่ขึ้นมาแทน ไอ้นี่ขึ้นมาแทน ตัวอะไร ไอ้หูย ว่าจะต่อยมันดันไปโดนไอ้นั่น ไอ้เด็กกระโปรง เจ้าหู ตีไง ว่าโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายผมจะตายแล้ว นี่อะไรแล้วครับ นี่ โอ้ย แล้วคือช่วงนี้ ก็คือมันร้อนมากเลยครับ โอ้โห ฮึบเอ้ย โอเคครับ ช่วงนี้ก็คือบอกเลยว่าโคตรร้อนครับ โห ผ่านเถอะแบบเนี้ย เฮ้ยอย่าบอกนะโอ้โห เจอไอ้พวกนี้อีกแล้ว โอเค โอเคไอ้พวกนี้นี่ซุ่มไม่ค่อยยาก อะไรโอ้ยระวังตัวที่สองครับ ระวังตัวที่สองอุ้ย นี่โอ้โห ก็คือผมเกลียดสุดเลยไอ้พวกที่มันตีรักไก่นี่แหละ โคตรร้อนครับ โอ้โห ไอ้สองคนนี้อีกแล้วครับ ครับโอเคครับ เอา โอ้ โอ้ โหด่านต่อไปนี่เหลืออีก4 นาทีครับ อันนี้คืออะไรโอ้ โอ้โหผมเอาตัวละครผมรอก่อนดีกว่า โอ้ย มันมีอะไรอัพได้ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรอัพได้ครับงั้นผมซื้อเครื่องแต่งกายใหม่ดีกว่า โอเคครับ ซื้อกางเกงใหม่ด้วยครับ เอาโอ้ลืมไปเงินไม่พอครับ โอเคครับ โอ้โห เพราะว่าผมรอได้อยู่นะเนี่ย4 นาทีนะ โอ้โห ผมว่าไปเล่นกับบอสตัวเก่าดีกว่า อันนี้ครับสู้กับบอสตัวนี้แหละ เคยเจอกันมาแล้ว ผมรู้ว่าการต่อสู้มันดี อันนี้เอ้าโอ้โหแบตจะหมดครับ แบตจะหมดครับ ใช่แบตจะหมดครับ นี่ บอกอะไร ตีไงให้ตายครับ นี่ เดี๋ยวตกนะ โอเคครับ นี่โอ้โห อึ๊บโหเงิน500แล้วครับ ตอนนี้ก็คือ แบตเหลือ20ครับ นั่นไงครับเจอแล้ว ข้ามรัวๆเลยครับ ปลาไข่ปลาไข่ปลาไข่ นั่นไงปึ๊บ ยังไงล่ะยังไงล่ะ เฮ้ย มันกระโดดได้ผมรู้ดิ มันกระโดดได้ มัน อีกนิดเดียวนิดเดียว ชื่อแล้วลูกแคนดีไงตาย โอเคครับข้ามไปเลยครับ อีก1 นาทีครับ อีก1 นาที อีก1 นาทีครับ โอ้ตอนนี้คือแบตมันเหลือ 19% ครับ โอ้โห เพราะว่าถ้าอัดคลิปนี้เสร็จ นี่น่าจะแห้งเลยนะ ผมว่าอัดคลิปนี้เสร็จนี่ ตัวผมนี่น่าจะแห้งแล้ว อันนี้ผมรอเลยผมรอเลย ผมว่าผมข้ามเลยแล้วกัน6 วิแล้วครับ5 วิ 4 วิครับ3 วิ 2 วิ 1 วิ โอเคครับได้เล่นสักทีครับ ด่านที่ 8-1-3 ครับ โห หุ่นยนต์นินจาแดง มาครับ อะไร เอาตายครับ ไอ หมาต้องเจอพวกศัตรูก่อนไอ้ ตายครับ นี่ นี่ ตีครับ ตีเอ้ยโหยมีตัวลูกซองไม่กลัวครับ นี่ นี่ นี่ครับ ตี โอ้โหไม่ถึงครับ โอเคครับ โอเคครับ ไอพวกนี้ไปเลยลงน้ำทุกตัว โอ้โหโอ้โห ตี เอา ไอ้นี่ ลงน้ำไปเลย โอ้โห โอ้ยโห เอา ไอ้นี่นี่ เออปล่อยให้มันตกน้ำไปเอ้าไม่ตกอ่ะ แบบนี้เลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้โห นี่ไงโอ้โห โอ้โหไอพวกนี้วะ เอ้ยโอ้โห แลกมากับการโดนยิงหลายดอก นี่ นี่ตายสักทีโอ้ โอ้โห นี่ โดน นี่โอ๊ย โดนนี่ไงเจอแบบนี้หน่อย โอ้ย คือเมื่อไหร่ผมจะเจอบอสเนี่ย โอ้ย อันนี้คืออะไร โอ้โหของดีเยอะหน่อย โห ทำแบบนี้ได้เหรอ Checkpoint ทำไมมันยาวจังวะกว่าจะเจอบอสนี่ ไอ้นี่ดีนะ ดีไง โห นี่ นี่โอ๊ย ไอ้นี่ไปเลย ไปคุยกับเพื่อนตัวเองซะ ไม่สู้แล้วกันครับ ผมไม่สู้แล้วกัน โอ้โอ้โห เออโอ้ยเอ้า <laughs> ไอ้นั่นตกครับไอ้นั่นตก โจ จะบอกว่า นี่ไงจะมาเหรอจะมาหาพี่เหรอ โอเค โอเคครับเมื่อไหร่จะเจอบอสเนี่ย โอเคครับ โอ้โห ผมว่าผมเริ่มเบื่อ ไอจุด checkpoint แล้วนะ นี่ นี่ เอายังไงอีกโอ้ย ไอ้นี่ก็ด้วย อ่ะเนี่ยลงน้ำให้หมดเลย เออโอ้โหโดนยิงครับโอ้ยโอ้ย เนี่ยโอ๊ย เอาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อยากเจอหมัดไฟพิฆาตใช่ไหม อาจารย์ เอ้ย พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยโอ้ย ป่านี้ผมว่าน่าจะ ต้องเจอบอสแล้วแหละแบบเนี้ย นานเกินเอาไอ้นี่เอา อะไรของมันวะ เอาเจอไอ้นี่แทน ฆ่าไอ้นี่แทน อุ้ยหนักศอกจริงๆ อันนี้คือผมขอไม่เก็บเพชรแล้วกันนะ นี่นะ นี่ครับโอ้ยดาวกระจาย เอา ไอ้ห่าอุ้ย มั่นใจนะใช่ไหม อ่ะถ้ามั่นใจนั้นนะก็ลงไหม โอ้ย แบบนี้นี่คงจะเจอบอสแล้วแหละ ขนาดเนี้ย ถ้าไม่เจอนี่ผมขอฟาดท่านหน้าคนทำเกม หน่อยเถอะ โอ้โหมันถือแกตาลิงมาเลย มันถือแกตาลิงโอ้โหแบตเหลือ 13% ครับ นี่โอ้ย โอ้ตายเลย โหดจริง โหดเกินอ่ะ เอาได้ครับโอ้ย โหดเกิน โหดเกินอารยธรรมจริงๆเลย ไอ้บอสตัวนี้ โอ้ย โหขี้เกียจดู มาเนี่ยข้ามไปเลย โอ้ยโอ้โหมันกระทืบ เว้ย โอ้เจ้าโดนดอก ครับ เอา มาเลยโอ้โห เอ้ย เฮ้ยโอ้โหมันชาร์จ มา เอ้ยตายเอาไข่หลุดเอาโหอะไรหลุดโอ้โหระเบิดกลายเป็นปุ๋ย โอ้โห ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับโคตรร้อนเลย